สวัสดีก่อน วันนี้จะพามารีวิวเจ้าปลาวาฬคันเก่าแต่ไปแต่งมาใหม่ ซึ่งคันนี้เป็นปลาวาฬสีกรมล้อแม็กครับ เป็นตัวสีพิเศษอ่ะ ซึ่งเพื่อนๆจะเคยเห็นแวบๆแต่ไม่เคยทำรีวิวเลย แต่วันนี้มาแต่งมาใหม่เปลี่ยนจากสีกรมเป็นสีน้ำเงิน ซึ่งตัวนี้เป็นสีซีลวดแต่ติดสติกเกอร์นี่นะ เอาตัวนูมาใส่ นี่ และเราได้ชิ้นส่วนที่มันรู้สึกว่า นั่งว้าวอ่ะ ราคาไม่ได้แพงมากครับ แต่ว่า ค่อนข้างที่หายากแล้วก็ภูมิใจนำเสนอมาก มาดูมีอะไรบ้าง ได้มาใหม่ล่าสุด เค ที เอ็ม ดำ ดำเป็นไง ดำปัด ปอกมือแท้ซ้ายขวา เนี่ย ไม่ได้แพงมากแต่ว่าหายาก แล้วก็ข้างบนก็จะเป็นลอสซี่ก้านโคเก้น ไล่ลมเงิน นี่ สไตล์สุพรรณก็จะเป็นแบบนี้ โดยส่วนตัวนะ มีความเท่แล้วก็ลงตัวในเรื่องของสีมากนะครับ ก็รัดด้วยฝาเดปกติ ส่วนด้านล่างเนี่ยความลงตัวมันลงมาเนี่ย เรามารู้จักกับปั๊มอีกปั๊มหนึ่งที่จิโก้จะเล่นกันแต่วัยรุ่นอาจจะไม่ค่อยเล่นก็คือเรื่องของปั๊มแบทแมนหรือว่าค้างคาวสนนราคาค่าตัวตอนนี้พุ่งไปไกลแล้วครับ เนื่องจากว่ามีข่าวมาจากแบมโบว่าเขาจะเลิกผลิต ก็เลยจับมาใส่คันนี้ จานแบมโบ แต่จริงๆแล้วที่อยากจะหมูไม่ได้ใช่อันนี้เลย นี่ จุบลม นะสีน้ำเงินก็ค่อนข้างจะหายากนิดนึง นี่ก็ยังไม่ใช่เรื่องจะโม้แต่ที่จะโม้จริงคือนี่ครับ อาก้อนทรง เอ สี่ ล้วนปีสิบ ยังไง ขนลุกมากๆตอนที่ซื้อมา ซึ่งมันสวยมาก อันนี้ได้มาจากพี่ๆใน Facebook ที่เชื่อถือได้นะครับ ได้มาคู่นี้สวยมากอันนี้ ก็เลยไปตัดสีน้ำเงินไง มันตัดกันโบ๊ะบาเลยเนี่ย แล้วก็ข้างล่างก็จะมี วาล์วปลดหนึ่งตัวแต่ไล่ลมอ่ะใส่ไม่ได้ใส่แล้วไข่แล้วมัน มันดูไม่ไม่เรียบร้อยอ่ะ แต่เดี๋ยววันหลังจะลองพยายามใส่ดูนะครับเนี่ยแล้วดูอย่างแบ็คแลบเจแปน เจ้าตัวเครื่องยนต์ก็ยังไม่ได้มีอะไรครับ ใครอยากจะให้อัปเดตเวอร์ชันเป็นเวอร์ชันสี่วาล์วเล็กๆเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวปีหน้าจะทำให้ดู เพราะว่าผมเปิดโรงรถแล้วทำความสะอาดรถที่มีอยู่แล้ว แล้วก็ เก็บงานเก็บรถหลังจากการแข่งขันปลายปีแล้วครับ ฝั่งนี้ก็ยนต์ก็จะเป็น standard เดิมๆอยู่ กาตา เค ที เอ็ม ท่อไปเฮดท่อเฮดตูใบเก่าอยู่แล้ว จากตัวเนี้ยมาถึงโช้คหลังเนี่ยนะครับ ก็เลย เปลี่ยนจาก Öhlins เป็นแกนดำ ซึ่งราคาค่าตัวพอจับต้องได้ครับ แต่ถ้าเป็นแกนลุ้ง ไม่ไหวแล้วนะ และนี่ดูล้อหลังนี่ดูความสวยของล้อหลังล้อเนี่ย มีไข่เยอะครับ แต่ล้อที่สวยเนี่ย เชื่อผมดีว่าอยู่ในมือจิ๊กโก๋หลายๆคนที่ไม่ค่อยเอามาให้ดู ดูดูความสวยของล้อหลัง อายุล้อ สิบสาม ปีดูความสวยความงาม การเก็บรักษาของเขาดูดิ นะ ดูฝั่งนี้ด้วย เดี๋ยวจะหาว่าสวยไม่จริง ส่วนเรื่องของการระบายครับก็ไม่มีอะไรมากตรงนี้เป็นวาล์วทองธรรมดาแต่ที่อยากจะนำมาเสนอคือว่าหนึ่งเลยครับ ปลาวาฬน่ะหลายๆคน ไม่ค่อยเห็นเนาะเราก็เลยจับปลาวาฬเราเนี่ยมาทำแล้วพอดีว่าสีเนี่ยมันตรงใจมากเลยอยากจะเปิดโรงรถนำเสนอให้เพื่อนๆ ดูว่าสไตล์การแต่งรถเรียบๆครับมีของนิดหน่อยมันก็ ดูเท่ smooth smart ได้ ความสวยอยู่ที่ดูแต่ละบุคคลชอบครับแต่ผมชอบแบบนี้ก็เลยนำเสนอซึ่งเนี่ยตอนนี้เลยเปิดโรงรถ ถามว่าทำไมเฮงสุพรรณถึงตื่นเต้นกับล้อสีนวลเพราะ สายฟ้าน้ำเงินเราก็มีแล้วหมากรุกปีสิบเนี่ยปีนี้ปีสิบ ก็มี สายฟ้าปีสิบก็มีแล้วศูนย์แปดก็ยังมีอีกนนนั่นมันตะแกรงล้อหมด แต่สีที่มันเป็นสีที่เรียกว่า สีออรี่ของล้อโทนล้อครับสีเงินสีทองเนี่ยซึ่งมันเป็นสีหายากมากแล้วก็สภาพสวยๆเนี่ยค่อนข้างที่จะหายากก็เลยได้มาหนึ่งหนึ่งหนึ่งสต็อกหนึ่ง step ก็เลยอยากจะเอามานำเสนอเพื่อนดูนะก็วันนี้เปิดลงแล้วครับ เดี๋ยวปลาวาฬคันเงินล้านไปเติมอยู่เดี๋ยวมีอะไรจะคืบหน้าจะ เอามาให้ดูส่วนใครอยากจะให้ผมรีวิว รถคันไหน คอมเมนต์มาเนี่ยมีเวลาทำให้แล้วส่วนพวกนี้ไม่ต้องสงสัยครับว่าเครื่องไปไหนขายแดงหมดแล้วก็คลิปนี้ฝากติดตามนะครับในในโรงรถผมผมเปิดโรงรถแล้วกัน ว่ามันจะมีรถอะไรทำสไตล์ไหนนะในช่วงต้นปีนี้น่าจะเป็นช่วงที่มีเวลาทำคลิปแบบนี้เยอะๆฝากคอมเมนต์และฝากติดตามนะครับวันนี้เฮงสุพรรณกับเจ้าปลาวาฬไปแล้วครับแต่ไปไหนไปดูได้นะเอ๊ะเนี่ยก็ไม่ได้ไม่ได้เหลืออะไรหรอกสวัสดี